คำแนะนำ ควรเปิดฟังในเวลาพัก หรือก่อนเข้านอน ไม่ควรเปิดฟังในขณะขับรถหรือทำงานที่ต้องใช้ความระมัดระวัง ขอให้คุณนั่งหรือนอนในท่าที่สบาย สถานที่นี้ปลอดภัย คุณสามารถหลับตาลงเบาๆด้วยความสบายใจ หายใจโล่ง ปลอดโปร่ง ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก รู้สึกสบาย หายใจออกช้า รู้สึกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก รู้สึกสบาย หายใจออกช้า รู้สึกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก รู้สึกสบาย หายใจออกช้า รู้สึกผ่อนคลาย แผ่นหลังของคุณผ่อนคลาย ศีรษะด้านหลัง ผ่อนคลาย หน้าผาก ผ่อนคลาย คิ้วทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย แก้มทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย กราม ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อปาก ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบนใบหน้า ทั้งหมด รู้สึกผ่อนคลาย สบาย สบาย กล้ามเนื้อคอ ผ่อนคลาย สบาย สบาย บ่าทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย แขนทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย มือทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย นิ้วมือทั้งหมด ผ่อนคลาย สบาย สบาย กล้ามเนื้อท้อง รู้สึก ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อสะโพก ผ่อนคลาย ขาทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย เข่าทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย น่องทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย เท้าทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย นิ้วเท้าทั้งหมด ผ่อนคลาย สบาย สบาย หายใจเข้าลึก รู้สึกสบาย หายใจออกช้า รู้สึกผ่อนคลาย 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 ทุกนาทีที่ผ่านไป คุณผ่อนคลาย สบาย มากขึ้น ทุกครั้งที่หายใจเข้า ผ่อนคลาย สบาย มากขึ้น ทุกครั้งที่หายใจออก ผ่อนคลาย สบาย มากขึ้น คุณผ่อนคลาย สบาย มากขึ้น ผ่อนคลาย สบาย มากขึ้น หลังจากนับถอยหลัง 5 ถึง 1 จิตสำนึกของคุณเข้าสู่การหลับลึก 5 ผ่อนคลาย สบาย หลับลึก 4 ผ่อนคลาย สบาย หลับลึก 3 ผ่อนคลาย สบาย หลับลึก 2 ผ่อนคลาย สบาย หลับลึก 1 ผ่อนคลาย สบาย หลับลึก จิตสำนึกของคุณได้เข้าสู่การหลับลึกแล้ว จิตใต้สำนึกปรากฏขึ้น และยินดีรับการสั่งจิต ขออนุญาตสื่อสารกับจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกของคุณตอบรับการสั่งจิต ต่อจากนี้คือการสั่งจิตเพื่อให้คุณค้นพบคำตอบที่เหมาะสมกับคุณ จากประสบการณ์ การมองเห็น การได้ยิน การรู้รส การสัมผัสที่จำได้และจำไม่ได้ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ด้วยพลังอำนาจแห่งจิตใต้สำนึก ประมวลผลออกมาเป็นคำตอบที่สร้างสรรค์ คำตอบช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้น เป็นไปด้วยดีในปัจจุบัน จิตใต้สำนึกทำงานค้นหาทรัพยากร ทั้งภายในและภายนอก เพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุด ตอนนี้จิตใต้สำนึกได้พบคำตอบแล้ว และส่งมอบต่อให้จิตสำนึกทันที หลังจากคุณตื่นขึ้นและจิตสำนึกกลับมา คุณได้ค้นพบคำตอบที่เหมาะสมแล้ว จากประสบการณ์ การมองเห็น การได้ยิน การรู้รส การสัมผัส ที่จำได้และจำไม่ได้ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ด้วยพลังอำนาจแห่งจิตใต้สำนึก ประมวลผลออกมาเป็นคำตอบที่สร้างสรรค์ คำตอบช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้น เป็นไปด้วยดีในปัจจุบัน จิตใต้สำนึกทำงานค้นหาทรัพยากร ทั้งภายในและภายนอก เพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุด ตอนนี้จิตใต้สำนึกได้พบคำตอบแล้ว และส่งมอบต่อให้จิตสำนึกทันที หลังจากคุณตื่นขึ้นและจิตสำนึกกลับมา คุณได้ค้นพบคำตอบที่เหมาะสมแล้ว จากประสบการณ์ การมองเห็น การได้ยิน การรู้รส การสัมผัส ที่จำได้และจำไม่ได้ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ด้วยพลังอำนาจแห่งจิตใต้สำนึก ประมวลผลออกมาเป็นคำตอบที่สร้างสรรค์ คำตอบช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้น เป็นไปด้วยดีในปัจจุบัน จิตใต้สำนึกทำงานค้นหาทรัพยากร ทั้งภายในและภายนอก เพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุด ตอนนี้จิตใต้สำนึกได้พบคำตอบแล้ว และส่งมอบต่อให้จิตสำนึกทันที หลังจากคุณตื่นขึ้นและจิตสำนึกกลับมา คุณได้ค้นพบคำตอบที่เหมาะสมแล้ว